พร้อมเลยไหม
พร้อมค่ะ
โบโบพี่ขอคำถาม ใครแก่กว่ากัน ลองมาดู2ตัวเลือก ระหว่าง 1 โคนัน โคนันคือ
ยอดนักสืบโคนัน
ยอดนักสืบ
นักสืบโคนันเป็นแอนิเมะที่เราคุ้นเคยกันดีกับ 2 โคอาล่ามาส
ค่ะ
เอาล่ะ ผมบอกเลยว่าทั้งโคนันและโคอาล่ามาสนะฮะในข้อมูลนะมันระบุอายุชัดเจนเลยว่าใครอายุเท่าไหร่
ค่ะ
และพวกคุณมีเวลา15วินาที ในการปรึกษากันนะอย่าเพิ่งตอบนะ
ค่ะ
ถกเถียงกันให้เสร็จใน15วินาทีจับเวลาครับ
โคนัน
โคนันโคล่ามามันอยู่ได้ตั้งกี่ปี
คุยกันไป
รู้ได้ไงอะ
คุณมีอีก10 วินาที
โคล่ามามัน ไอหมีนี่ใช่ไหม
มันอาจจะแก่กว่าโคนันก็ได้นะ
ยังไงเหลืออีก5วินาที
โคนันอายุ17
และตอนนี้
แล้วเรียวม
หมดเวลาครับเอาแล้ว เสร็จสิ้นคำปรึกษาแล้วนะ เรื่องโคนันกับโคอาล่ามาสตอบถูกอย่าลืมนี่ฮะแว่นตาคุณโจยบอยแว่นตาเด็ก มูลค่า 11,985 บาทคนละ1แว่นเอาไปเลย ได้ข้อสรุปหรือยังฮะคุณน่ะคิดว่าโคนันหรือโคอาล่ามาสถ้าคุณคนเดียว
หนูคิดว่าโคอาล่ามาร์ช
คุณว่าโคอาล่ามาสเพราะอะไรมีเหตุผลสนับสนุนไหมฮะ
เพราะหนูมองว่าเขาตัวเล็กก็จริงแต่อายุเขาอาจจะยืนก็ได้อ่า
ใครจะเป็นคนยืนยันคำตอบแล้วฮะ
ค่ะ
นี่ใช้สิทธิ์เลยสะบัดผมเลย ตอบว่า
<laughs> โคอาล่ามาร์ชค่ะ
ตอบมาแล้วนะฮะว่าโคอาล่ามาสแก่กว่า เอาล่ะและที่คุณตอบมานั้นมัน
โอ้สักทีเถอะ
ถูกต้องครับมันถูกต้องมันถูกต้องมันถูกต้อง โอเค โอเคผมเฉลยก่อนนะฮะ โคอาล่ามาสเนี่ยนะฮะอายุ9ขวบ
อืม
โคนัน7 ขวบ
อ๋อ
โคอาล่ามาสแก่กว่า
ตอนเด็ก
แจกรถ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 